ถ้าน้องอยากรู้ชื่อตัวเองเป็นภาษาเคมี ลองทำตามคลิปนี้ดูครับ ตัวอย่างเช่น พี่ใช่ไหมครับ ชื่อ Captain Captain นะครับ ก็คือจะเป็น K A P T A N หลังจากนั้นนะครับ ตัวภาษาอังกฤษของแต่ละตัวของเราเนี่ย ก็จะแปลงไปเป็นธาตุของแต่ละตัวที่ธาตุตัวนั้นมีตัวใหญ่เหมือนกับภาษาอังกฤษของเราครับ ตัวอย่างเช่น ตัว K นะครับก็เป็นโพแทสเซียมครับ ตัว A ถัดมานะครับเป็นอลูมิเนียมครับ ตัว P ถัดมาครับเป็นฟอสฟอรัสครับ ตัว T ครับเป็นไทเทเนียมครับ ตัว A อีกตัวหนึ่งเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมก็ได้ครับ และตัว N ครับเป็นไนโตรเจนครับ เวลาใครจะเรียกพี่เป็นเคมีก็ต้องเรียกพี่ว่า พี่โพแทสเซียมอลูมิเนียมไทเทเนียมอลูมิเนียมไนโตรเจนไปไหนมาครับ และชื่อน้องล่ะ ชื่อว่าอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ พี่อยากรู้ว่าถ้าน้องเปลี่ยนเป็นภาษาเคมี น้องจะชื่อตัวเองว่าอะไร